มื้อนี้พาทีมงานมาล่อปลาไหลพี่น้องมื้อนี้ สองฮู ตัวละโล
บ่หลายดอก เดี๋ยวมึงแฮกกระหลอดตัวละโลแล้ว
ของแท้เนาะ
โอ้ รุ่นนี้มันออกฮอดหนวดแล้ว
มันปลาดุกพุ่นแล้วเว้ย โอ้ย บ่อยู่ซ้ำนี่ มันเสียข้าวพุ่นแล้ว มันท่อ 2 นิ้วนะเว้ย เสียกสายพันธุ์จักสิอยู่บ่อยู่เด้อนี่
กดตะไคร้มา ใครลักลอบปะ
ใครลักลอบ บ่ได้ลัก อยู่หม่องเก่าอยู่
ขึ้นห้องตกไว้เหรอ
เซียนเว็บมื้อนี้ เฮ้ย ลงไปแม่
คอมีเลย
นี่เซียนเว็บลงเองเลยมื้อนี้
สูบอกตัวอีแตกก็ยัง
โอ้ย
ก็จะขึ้น
เฮ้ย ไปรถไถมา เอาหางเกาะขึ้น
เกาะยังขึ้น
เกาะขี้ดินหรือขี้ต้มเนี่ย ผู้นี้บ่นบัวบาบัวบาอยู่พุ่น
แม่นหยังปลาซิวอ่ะ
มันมุดตมดีเลย
เป็นข้องฟังคือปลาไหลเป็นอะไรเนาะ
หลาย มือจับคออยู่ มือไม่เก็บเอาปลา แต่มันยังบ่อยู่หรอก มันไปตรง
มื้อนี้พาหลวงพ่อเพิ่นมา
สุดสมมื้อนี้
พาหลวงพ่อเพิ่นมาใส่เบ็ดปลาไหล
หลวงพ่อเวียบ
ไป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 
แม่โอ้อยากหยอบักเท่
ยังก็เจียมากระแลงเจ้
เฮ้ย บักเท่ เท่เสื้อมากระแลง เฮ้ย ก็ได้
แต่ว่าเท่กระแลงจ้ะ
เท่กระแลง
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 เท่กระแลง คือนั่นแหละ เท่กระแลง
อิหยังก็
บักเท่กระแลง
นี่เด้เท่กระแลง
บักเท่กระแลง
อย่างแน่นอ มักจกบ่นอทางพุ่น
ปาด
โอ้ย ดังแจ๊ะมาเลย โอ้ย จกคักอะ
เอาละ เอาละ บาดเนี่ย มันมีฮอดแขนศอกพุ่นเนาะ จกคักจกแน่เว้ย
เอ้า มันออกแล้วติ
มุ้ย แปลวมันอยู่ไหนนะ
หมดแล้ว เครื่องโคกหมดแล้ว
สั่นต่อ